สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะมา อ่าสอนเทคนิคการเล่นนะสำหรับ ใครที่ยังจำ map ไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็น map ใหม่นะ ก็เพิ่งเข้า คือตอนที่ผมทำคลิปเนี่ย คลิปนี้เนี่ยก็คือ map เนี้ย เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าตอนที่ลงเนี่ยจะเข้าไปแล้ว อืม น่าจะเป็นอาทิตย์ละมั้ง เพราะว่าผมทำคลิปดองไว้ล่วงหน้าเป็นอาทิตย์อยู่ คือตอนเนี้ยเป็น map ใหม่นะ แล้วก็เป็น ตาแรกของผมเลยที่ผมเล่น map นี้ เพราะฉะนั้นผมก็ยังจำ map นี้ไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำละกันสำหรับใครที่ยังจำ map ไม่ได้ว่า เฮ้ย เราจะต้องเล่นเกมประมาณไหน เพื่อนๆเห็นจุดเกิดที่ผมวางไว้ตรงนี้ไหมอ่า ผมวางไว้ตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม อันนี้ขนาดผมยังจำ map ไม่ได้ แต่ว่าผมเลือกไว้วางไว้ตรงนี้ เพราะว่า ผม เห็นแล้ว ตอนนี้ผมก่อนวางนะ ลองย้อนคลิปไปดู คือผมเห็นว่าศัตรูเนี่ยโผล่มาตรงนี้เยอะ ผมก็เลยวางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามองว่ามันคือจุดปะทะนะ อ่า โอเค อันนี้ ยิง ยิงไป โอเค ต่อให้เราจำ map ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผมก็รู้แล้วนะว่าศัตรูเนี่ย วิ่งมาจากทางนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดักทางนี้ อันนี้คือเห็นไหม เราก็จะรู้แล้วว่ามุมศัตรูโผล่มาทางไหน ยังไม่จำเป็นต้องจำ map อะไรทั้งนั้น รู้มุมคร่าวๆพอ รู้มุมคร่าวๆพอ ว่าศัตรูออกมาจากประตูเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็ยึดจุดแล้ว โอเค จุดบริเวณก็จะอยู่ตรงโกดัง โอเค บริเวณจุดก็คือโกดัง เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ map กันไปเนาะ คือเราต้องพยายามแบบ อ่า รู้มุมอะไรเงี้ย ต่อให้จำ map ไม่ได้ก็รู้มุม เนี่ยผมก็พยายามศึกษามุมไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยของแบบนี้ ผมก็ยังไม่รู้ รู้เลยว่ามันเล่นยังไงนะ เอ๊ะ โอ้โห เอ็กซเรย์เต็ม ยิงฟรีเลยอย่างงี้ โอเค ดู ค่อยๆ ค่อยๆเรียนรู้ map ตอนนี้ผมก็พยายามวิเคราะห์ map ไปเรื่อยๆนะ คือเราต้องพยายามแบบวิเคราะห์ map นะ วิเคราะห์แผนที่ว่า เอ้ย มันเล่นรูปแบบไหน โอเค อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจุดปะทะอยู่ตรงไหน เห็นเพื่อน โอเค เพื่อนยิงไปตรงนี้แสดงว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ ยังไม่มี โอเค แสดงว่าตรงนี้ยังไม่ถึงจุดปะทะใช่ไหม อ่า นี่ โอเค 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 รู้แล้ว โอเค รู้แล้วว่าจุดปะทะอยู่ตรง ตรงนี้ โอเค ไป วิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็วิ่ง วิ่ง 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 อันนี้วิ่งมั่วนะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าวิ่งมั่วนะ ผมไม่รู้ มันจะแบบโอเค โอ้โห โอเค ตอนนี้เราอยู่จุด บี สอง โอเค ผมรู้แล้วว่าจุด บี สอง เนี่ย อยู่ชั้นล่าง นี่ค่อยๆเรียนรู้แบบไป แล้วศัตรูโผล่มาจากทางนี้ ตรงนี้เป็นจุดปะทะ โอเค ผมก็วางจุดเกิดไว้เลยในจุด บี สอง ถ้าเกิดว่ายังจำแบบไม่ได้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก วางจุดเกิดเนี่ยไว้ตรง จุดนี้เลย จุดยึดเลย จบๆ ง่ายดี <laughs> ตายปุ๊บก็เกิดจุดยึดเลย โอเค ศัตรูโผล่ทางนี้ได้ด้วย โอเค แสดงว่าเมื่อกี้ทางที่เรามาศัตรูโผล่ได้ แล้วก็ทางนี้ศัตรูโผล่อีก ด้าน ด้านซ้าย ผมพยายามเล่นไปด้วยแล้วก็จำ map ไปด้วยนะ ฝึกฝึกจำ map ไง ฝึกเรียนรู้ map นี่โอเคศัตรูโผล่ทางนี้เยอะ แสดงว่าจุดตรงนี้จุด จุดที่ศัตรูจะวิ่งมา โอเค แล้วก็ทางนี้ เอ๊ะฝั่งทางด้านด้านตรงนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ แปลกเหมือนกัน โอเค
เราได้ยึดเป้าหมายบราโว
เช็คก่อนไม่มี ตรงนี้ไม่มี จะยึดได้แล้ว บี สอง อุ้ยอุ้ยโอ้มาจากไหน แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าจุด บี หนึ่ง กับ บี สอง มันวิ่งไปยังไงนี้ยังไม่รู้ โอเคไหม เดี๋ยวเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน อันนี้คือแบบเอามาไกด์เลยสำหรับคนที่ไม่รู้ map มันต้องเล่นประมาณไหน โอเค เราสร้างจุดเกิดไว้ใน บี สอง โอเค สบาย สร้างจุดเกิดไว้ บี สอง อันนี้คือสำหรับคนไม่รู้ map สร้างจุดเกิดไว้ในตรงจุดยึดเนี่ยแหละ ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเค ยึดได้แล้ว โอเค ศัตรูโผล่ทางนี้ด้วย ด้านหน้า เมื่อกี้เห็นศัตรูแบบๆ คือผมไม่แน่ใจว่า เอา บี หนึ่ง เอา บี หนึ่ง เคลียร์แล้วเหรอ เพื่อนยึดเรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปก็ไปจุด C กันต่อ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้จุดปะทะ ตรงนี้จุดปะทะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโหมาใกล้ ยิง ศัตรูเยอะมาก เอามาสิ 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 ไล่นะ ไล่นะ ไล่ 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 พีไฟ โอ้ เรียบร้อย สวย อันนี้ผมไล่ยิงเลย ไม่สนใจ ไม่สนใจ ยิงอยู่นอกโซนไม่สนใจ โอเคมา ต่อมาไปจุดสี่ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันบ้างว่ามันเล่นยังไงเนาะ บอกไว้ บอกไว้ก่อนเลยว่าอันเนี้ยผมก็จำแมปไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะด่านนี้เพิ่งมาวันแรกเลยตอนที่ผมทำคลิปนี้เนี่ย ค่อยๆแบบหามุม คือถ้าเกิดยังจำแมปไม่ได้ก็คือหามุมเล่นที่เราเล่นได้ แล้วรู้สึกว่า เอ้ย เราได้เปรียบ ถ้าเกิดว่าเราไปตรงไหนแล้วตายบ่อยๆเนี่ย เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนทางเล่น โอเค ตรงนี้จุดปะทะ โอเค ผมรู้แล้ว เมื่อกี้ผมเดินลงมาแล้วก็ ตรงข้างล่างคือจุดปะทะเลย ยิง เอ้า โอเค สวย โอ้ โดนพี่โลดึง ตาย เดี๋ยวมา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 ไม่เป็นไร โอ้โห จุดเกิดอย่างไกล อ่ะ เกิดบนหัวเพื่อนเลย เมื่อกี้ผมจำได้ว่าด้านขวาตรงของผมเนี่ยคือจุดปะทะ ผมจะสร้างจุดเกิดไว้ตรงนี้แล้วกัน ยังไม่กล้าสร้างลึกมาก ไม่รู้ว่าศัตรูเนี่ยดันมาได้ถึงไหนไง โอเค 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 แสดงว่าสร้างตรงนี้ใช้ได้ ใช้ได้ สร้างจุดเกิดไว้ประมาณตรงนี้ สร้างจุดเกิดก่อนที่จะถึงจุดปะทะ นะ คือไม่ใกล้ ไม่ใกล้ไป ไม่ไกลไป ถ้าใกล้ไปก็โอกาสโดนยิงแตกสูง ไกลไปก็วิ่งนาน เอ้ย อ๋อ เพื่อนสร้างตรงนี้ โอเค เราสร้างตามเพื่อน โอเค ค่อยๆขยับมา โอ้ย ตรงนี้ก็สร้างได้เนาะ ไม่แตก โอเค เรียนรู้ไป พยายามดู ดูเพื่อนร่วมทีมด้วยว่าเขาแบบสร้างจุดเกิดกันยังไงอะไรเงี้ย โอเค เอ้ย ตอนนี้เราอยู่บนจุด บนจุด C แล้วนี่ โอเค แสดงว่ายืน ยืนตรงนี้ก็ยึดได้ โอเค ไล่ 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 เช็คมุม ไหลต่อ ผมไหลต่อนะ ผมไหลต่อนะ ขอวิ่งเช็คแมปก่อน วิ่งไหลต่อ โอ้โห โดน โอเค คือจากที่ผมดูนะ ศัตรูวิ่งไปทางขวาเยอะ แสดงว่าทางเชื่อมเมื่อกี้มันต้องวิ่งไปทาง ซี หนึ่ง คือผมพยายามแบบฝึกอ่านเกมไปด้วยไง วิเคราะห์ วิเคราะห์ วิเคราะห์จุดยิงไปเรื่อยๆ โอเค ไป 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 นี่ตรงนี้คือจุด ซี หนึ่ง แล้ว อืม เกิดปุ๊บก็เข้าจุด C ได้เลยเหรอเนี่ย โอเค ศัตรูออกทางนี้ ค่อยๆจำแมปไป โอเค ผมวางบนจุด ซี หนึ่ง เลย จำแมปไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอก วางจุดเกิดไว้ในจุดไอ้นี่เลย จุดยึดเลย โอ้โห โอเค จุด ซี หนึ่ง ได้แล้ว ผมว่าไอ้ตรงวิ่งไปตรงด้านล่างเนี่ย ที่ศัตรูวิ่งมาเนี่ย คือ ซี สอง เดี๋ยวผมจะวิ่ง วิ่ง วิ่งอัดไปเลย โอเค เพื่อนเริ่มวิ่งละ นี่ตรงนี้ใกล้ ซี สอง วาง วาง วางอย่างนี้เลย เอ๊ะ จุดปะทะ ผมวางจุดเกิดใหญ่ตรงนี้เลย ผมมั่นใจว่า สร้างจุดเกิดใหญ่ตรงเนี้ย เกิดปุ๊บแล้วเพื่อนสามารถวิ่งเข้า ซี สอง ได้เลย ไป เนี่ย ผมดูจากในแมปด้านบนด้วย ซี สอง อยู่ใกล้ๆ ตรงไหนเอ่ย โอเค ผมเห็นขอบเส้น ซี สอง แล้ว นี่ตรงนี้แหละ พยายามดูแล้วก็แบบวิเคราะห์ วิเคราะห์ วิเคราะห์แมปไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดแบบเป็นแมปใหม่ที่เรายังจำไม่ได้อ่ะ อืม โอเค โอเค ตอนนี้ผม ผมพอเรียนรู้ได้แล้ว โอเคว่า ซี สอง ซี หนึ่ง มันเชื่อมติดกันเลย แล้วก็ ตรงที่ศัตรูวิ่งมาตรงนี้น่าจะเป็นเกิดศัตรูนะ เพราะว่ามันเป็นอาณาเขตสีแดงพอดี ต้องดูในแมป แมปเล็กๆประกอบด้วยนะเพื่อนๆ จะได้รู้ เอา ซี หนึ่ง โดนยึด โอเค ซี หนึ่ง เฮ้ย ตรงนี้มันคือตรงไหนเอ่ย อืม ผมจะ เมื่อกี้ผมเลือกเกิดผิดนะ ผมจะเกิดตรงจุดเกิดไอ้นี่ของผม คือตอนนี้เราต้องยึด ซี สอง ก่อน ยึด ซี สอง ก่อนอะสบายกว่า ซี หนึ่ง ปล่อยไปก่อนก็ได้ แล้วก็ยึด ซี สอง ให้ได้ ถ้าเกิดว่าเรายึด ซี สอง ได้เนี่ยสบาย เพราะว่า เดี๋ยวผมค่อยๆดันไป เพื่อนยึด ซี สอง ได้แล้ว ผมก็เล่น ซี หนึ่ง ต่อ แต่จริงๆก็คือให้เพื่อนยึด ซี สอง ไปอะถูกละ โอเค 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 ตอนนี้ผมเริ่มจำแมปได้แล้ว ทางเชื่อมเมื่อกี้ก็คือ ซี หนึ่ง มา ซี สอง ดันไปดันไปไล่ยิงไล่ยิง โอเคจะถึงอาณาเขต ซี สอง แล้วถึงแล้วโอเค โอ้โอ้เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ สแกนไป โอเควิ่งตามเส้นแสดงว่าเส้นตรงเนี้ยคือ อันนี้คือเกิดเกิดศัตรูสวย
อยู่ในเขตสนามรบไว้
อ่า ซี สอง ซี สอง ซี สอง จะยึดได้แล้ว เฮ้ยผมว่าตอนนี้น่าชนะนะเนี่ย คือถ้ายังจำแบบไม่ได้กันเราก็แค่หามุมยิงอะไรเงี้ยก็จบแล้วง่ายๆประมาณนี้นะสำหรับคนที่ยังจำแมปไม่ได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับไหนดูคะแนนสิ โอเคเกมไวหมื่นหก สิบกว่านาทีได้หมื่นหมื่นหกหมื่นเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะ คือสำหรับตัวผมอะผมชอบเล่นให้คะแนนต่อนาทีสูงๆพอแล้ว สักเกินพันสี่อะไรเงี้ยถือว่าโอเค ดูซิดูได้คะแนนต่อนาทีเท่าไหร่เอ่ย โอ้โห พันหกร้อยสี่สิบแปดก็ถือว่าโอเคนะคะแนนขนาดนี้สำหรับ ยังจำแมปไม่ได้ในแรงค์ Mashal เก้าสิบแปด ดาวนะครับ